อันนี้มันแทงใจดำมากเลยครับพี่
ไม่พี่จะบอกว่ามันแก่แค่ตัวเลขแต่หน้าเนี่ยยังเด็กเหมือนเดิม
หมายถึงหมายถึงทุกคนใน เอ เอฟ ซี ยกเว้นต้นหรือเปล่าเนี่ย
เครียดเครียดทำงานหนักปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักผ่อนฝันมากนอนน้อย กินไม่ได้นอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อย
พอไหม
ลิ้นก่อยไม่รู้รสมีกรดในกระเพาะกระดูกเอาหรอพอแล้วเหรอ
พอเถอะ
อ่ะให้คนแนะนำตัวดีกว่าขวาสุดเลยเริ่มจากขวาสุดก่อนเข้าบ้านนี่ความจริงพวกเราเวลาจะไปแนะนำตัวที่ไหนฮะเราจะตะลอนกันไปทั้งสิบสองคนแต่วันนี้มิวสิกไม่มานะครับผมป่วยอยู่เข้า ไอ ซี ยูอยู่อ้าว
เอ้ยไม่ใช่ติดภารกิจติดภารกิจ
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่มิวสิกติดติดสอบจริงๆไม่งั้นก็ก็จะมาเป็นเกียรติครบสิบสองคนแล้วแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้มาครบสิบเอ็ดคนพี่โจแนะนำตัวฮะชื่อและเบอร์โทรศัพท์พร้อมบ้านเลขที่นะฮะ
โอ้ยนานไปชื่ออย่างเดียวพอ
ชื่อและสโลแกนมันต้องมีสโลแกนก่อนเข้าบ้าน จำไม่ได้ด้วยเฮ้ย
ถึงขั้นจำไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ย จำไม่ได้ได้ยังไง
แสดงว่ามันผ่านมานานจริงๆ
พี่โจ
อ่าเดี๋ยวลืมไปลืมไปพี่เขาอายุเยอะแล้วสมองไม่ค่อยเสื่อมจำได้ยังจำได้ยังอ่ะอ่ะอ่ะเชิญเชิญครับพี่โจครับ
ครับผมสวัสดีครับผมโจครับหนุ่มไทยสไตล์เกาหลีหน้าตาดีมีการศึกษาครับผม
ขนาดจำไม่ได้ มาเป็นชุดเลยเว้ยเฮ้ยอ่ะ ต่อมาเลยครับ
เฮ้ยพี่อายอายอายการ
ไอแทนใช่ไหม
เออรู้สึกว่าแบบพอพอถึงปีนี้เนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุดจริงๆอะ
บอกแล้วพี่อายุเพียงตัวเลข
ใช่ไหม
อ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่ใจดีอิงอิง วีหกค่ะ
อะไรครับสาวเซ็กซี่เชิญค่ะ
ของหนูจำไม่ได้ แต่ว่ามีสโลแกนใหม่
อ่ะไม่เป็นไรเก่าใหม่ได้หมดอ่ะ
เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะ
ไม่
พระแพงนิสัยไม่ดีค่ะ
โอ้โหมาโปรโมทตลอดเลยอ่ะ
ถึงตาแคทเนี่ย อะไรยังไม่ทันพูดเลยเลยขำอะไร ถึงตาแคทเนี่ยก็ต้องมีทีเด็ดตลอดเวลา
ครับผม
สโลแกนเก่าจำไม่ได้ แต่ที่รู้ๆเนี่ย ไม่สวยแต่คิวเต็มค่ะ
โอ้โห คิวเต็มนี่คือคือคิวว่างยาวอยู่ เอาล้อเล่นล้อเล่น
ก็อย่าไปบอกเขาสิ
คิวไปเดินพารากอนเจอตลอดเลยไปเดินพารากอนเนี่ยเป็นบ้านที่สองของแคทเขา
เออไปกับต้นนั่นแหละ
นะฮะเออ
นึกว่านึกว่านึกว่าไม้คิว
อะไร
เฮ้ยตีไปเล่นไปเล่นหลังเวที
ผมก็ผมเข้าใจไงมาดูคอนต้อนไง
อะไร
ตี
ทำไม
ฮะ
ตีไปนอนไป
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คลืมลืมเมื่อกี้ไป ลืมลืมเมื่อกี้ไปซะอาตีแนะนำตัวใหม่
ไม่จริงๆไม่ไม่จริงๆมุกเมื่อกี้ฮาแต่ว่าพอดีถ้าเกิดพอดีพี่เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องมือกลองนะครับก็เลยไม่ติ่งโป๊ะให้นะครับผม
อย่าว่าแต่พี่เขาเลยฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อันแนะนำแนะนำตัวแนะนำตัวหน่อย
เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย
อ่ะ
นะครับชื่อตีนะครับไม่ดีที่หน้าตาแต่ลีลาเด็ดครับผม
เฮ้ยสโลแกนเก่าเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เปล่าไม่ใช่เพิ่งคิดเมื่อกี้
เอา
แม้ตี
อันเก่าคืออะไรอันเก่าคืออะไร
อันเก่าคืออะไร
จำไม่ได้แล้ว
ทำไมมีแต่คนจำไม่ได้
อ่ะ
ตีพูดซะขนาดนี้อยากจะลองลีลาจากตี
เอาพี่พี่นัท แต่แต่ต้องต่อคิวก่อนใช่ไหมคิวทันอยู่
อ๋อเหรอ
อ่ะคนนี้นี่โอ้โห
คนนั้นจำง่ายมาก
อะไรอะไรจะเปลี่ยนใหม่ไหมจะเปลี่ยนใหม่ไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่ว่าเป็นพัฒนาพัฒนาเพิ่มเพิ่มขึ้นมา
พัฒนา โอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับผม นัทวีหนึ่งหน้าตาดีมีการศึกษาถึงเวลาเซ็กซี่ใช่ย่อยครับ
เติมเติม
ไม่ทิ้งของเก่าไม่ทิ้งของเก่าเพิ่มขึ้นมา
แล้วแล้วแล้ว
มีมีท่า
ขอท่าหน่อย
แล้วตอนแล้วตอนตอนนี้ตอนนี้ถึงเวลาเซ็กซี่ยัง
เอายังยัง
อุ้ย
บางเวลาพอ
ไปไม่เป็นเลยเว้ยเฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย สวัสดีครับ ผมต้นครับหล่อตลกสกปรกนิดๆครับผม อ่ะฮะเอาดิ ตาเธอแล้วเธออะ
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
หลังๆเครียดอ่ะ
ตาคุณแล้วฮะ
พูดเพราะ
ตาคุณแล้ว
อ่าโอเค เอ่อ ปุยฝ้ายวีสิบแปดหวานซ่อนเปรี้ยวแอบเฉียวนิดๆค่ะ
โอ้โห
จำได้ของตัวเองจำได้
จำแม่นจำแม่น
เออ
อ่ะพี่ปอมฮะ
หนักใจมากเลย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราต้องมั่นใจในสโลแกนของเรา
เห็นแต่ละคนแล้วแบบ ท้อแท้มากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนมั่นใจ
หลบไม่ไม่ไม่ สโลแกนของพี่มีอยู่ว่า
ว่า
โอ๊ยตายเงียบด้วย ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อ้าวขอเสียงขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ปอมหน่อย มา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 
สโลแกนของพี่มีอยู่ว่า หญิงไทยใจงาม จะเริ่มเป็นคำจังหวัดไหม หญิงไทย
อันนี้ประกวดคำขวัญมาเนี่ยอ่ะ
หญิงไทยใจงามอาจจะดูธรรมดาแต่ลีลาไม่ใช่
แต่ละคนนะ แต่ละคนแต่ละคนนี่มันองค์ลงนี่มันเต็มกันทั้งนั้นเลยนะ
มี มี dark side กันทั้งนั้น
อ้าว ตอนนี้
ครับ
อย่ามายืนข้างแคทเลยนะเนี่ยหุ่นอย่างเงี้ย ล่ำขนาดเนี้ย
จำของเก่าไม่ได้จริงๆอ่า
อ่ะ ของใหม่ไปเลย
ของใหม่เลยแจ็ค วี สอง ครับ ไม่หล่อแต่อร่อย
เดี๋ยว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 ง่ายไปปะเนี่ยง่ายไปปะเออ
คอมเมนต์คอมเมนต์
ฉันรู้สึกว่าตั้งแต่ฟังมาเนี่ยมันทุเรศตรงเสียงหัวเราะมาก
มันเกิดจะดีแล้วมาฮี่นะ
เสน่ห์ของเขา
เอาเหรอ
เออ
คนสุดท้าย standby แล้ว
โอ้โหไม่ต้องพูดแค่เสื้อมันก็กินขาดแล้วเนี่ย อ่ะ
เออก็อันเก่าใช่ไหมคะจะบอกว่าเออเหมือนแบบไม่ค่อยสวยแต่ว่าร้องเพลงเนี่ยจะสวยขึ้นแต่ตอนเนี้ยทั้งสวยแล้วก็น่ากลัวค่ะ
กลายเป็นกลายเป็นเสือดาวไปแล้ว
โอ้แต่ละคนแต่ละคน เอาเป็นว่าแนะนำตัวกันหมดแล้วนะฮะวันนี้ผมดีใจจริงๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนเลยครับ เอเอฟสี่ทุกคน
ครับครับไม่เป็นไรครับ อย่าลืมตังค์ที่จะโอนมาให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ไม่ลืมไม่ลืมโอ้โห
ยินดียินดี
หลังไม่หน่อยหลังไม่
จริงๆ คอนเสิร์ตครั้งแรกมันต้องมีพี่น้องร่วมรุ่นมานะฮะถึงจะมี เอ เอฟ เท่าไหร่ต่อจากนี้ไป ผมไม่สนใจครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมผูกพันมากที่สุดนะครับเราเติบโตมาด้วยกันนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกๆคนในวันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะฮะเติบโตไปพร้อมกันนะฮะขอบคุณมากที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดทั้งสี่ปีนะครับผม ผมอยากจะบอกว่ารุ่นอะไรไม่สนใจแต่รุ่น เอ เอฟ สี่ นี่แหละที่จะดีจะเด็ดครับผม ไปเจอกันได้ แต่ละคนสดๆทั้งนั้น
แต่ไม่ใช่ว่ารุ่นอื่นเขาไม่ดีนะเขาก็ดีนะแต่รุ่นเราอะเยอะสุด <laughs> ก็เยอะแบบว่าไปขอเขาแบบว่าขอเล่นขอเล่นเนี่ยเยอะเยอะ
ดีไม่ดีไม่รู้แต่ไม่ไม่สน เยอะสุด
<laughs> เรียกร้อง
เยอะสุดเยอะสุดมากโดยเฉพาะนัทศักดาธรเนี่ยเยอะสุดเลย
Request
ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน
ไม่เราเล่นเราเล่นไปเจอกันได้เดี๋ยวพวกเราจัดเต็ม
ไปเจอกันได้ที่สำคัญนะครับคอนเสิร์ตเนี้ยก่อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้รับทวิตได้รับข้อเอ่อข้อมูลมาจากคนโน้นคนนี้ว่าอยากไปดูอยากจะให้เกิดขึ้นมากอยากจะให้ เอ เอฟ ซี กลับมารวมตัวกัน ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าถ้าคอนเสิร์ตไม่เต็มเนี่ย น้อยใจแน่ๆนะครับน้อยใจน้อยใจทั้งรุ่นเลยอ่ะ
นี่ถือว่า
เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับพวกคุณทุกคนแล้วนะครับที่จะทำให้พวกเรามีความสุขกันได้นะ
คำขอร้องจากพี่นัทเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นคำขอหรือคำขู่เนี่ยไม่แน่ใจ มันดูใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ไงขอขอบคุณ เอ เอฟ สี่ มากครับขอเสียงดังๆครับ เอ เอฟ สี่ หน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับ สิบกันแน่นะ
เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆครับ